เดี๋ยวเราไปข้างล่างกัน ลูกเสาวรสเพียบเลย ลมแรงนะทุกคนวันนี้ เราก็เดินชมวิว สัมผัสอากาศดีๆนะคะ เจอดอกไม้ทุกคน ไฮเดรนเยีย ดอกอะไรไม่รู้ บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะคะทุกคน อากาศดีมาก วันนี้ลมแรง หนาว ค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นภูเขานะทุกคน เนี่ยเป็นภูเขา ทุกคนเราเจอต้นมะเขือพวงแหละ นี่ ดอกเพียบเลยอ่ะ มีชิงช้าด้วยมีอา มีอานั่งชิงช้าได้
ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักเหมือนกันนะคะทุกคน น่ารักเชียว
เราเจอถุงเงินถุงทองเนี่ย สวยด้วย ต้นละหลายพันเด้อ ชอบอากาศเย็นนะ สวยอะ อันนี้ถุงเงิน อันนี้ถุงทอง มีต้นเดียว ทุกคนนี้มีทานน้ำด้วยนะคะ เนี่ยไหลมา สวยมากเลย ตรงนี้เขาก็ทำไร่สตรอเบอรี่นะคะ นู่น ตรงนู้นก็ปลูกไร่สตรอเบอรี่อยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไร่สตรอเบอรี่ อยู่กับทานน้ำเลย ข้ามดีๆ ข้ามน้ำ ถึงแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ยังไม่ได้ออกลูกเนาะ ดอกก็ยังไม่ออก ทุกคน มีดอกอยู่ ดอกเพิ่งออกเองอะออก ออกช้าเนาะ ทุกคนดอกสวยมากเลย มีกลีบสวยใหญ่ เกสรใหญ่ด้วย น่าจะเป็นลูกใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวพยายามหาลูกก่อน ดอกสีขาวสวยงา
คนเจอ
มเจอลูกแล้ว อุ้ยลูกใหญ่อยู่เด้อนี่ นี่ลูกใหญ่อยู่ มันยังไม่ออกเนาะ ยังไม่สุก พาทุกคนมาเดินออกกำลังกายยามเช้านะคะ ก็เราเดินมาเรื่อยๆเลย นู่นเราเดินจาก ที่สูงที่สุดตรงนู้นอะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มาชมบรรยากาศสัมผัสโอโซน แบบอากาศบริสุทธิ์ดีๆเนาะ เดี๋ยวก็ จะเดินกลับไปต้องเดินขึ้นเนินเขาแล้วก็เดินกลับไป